มาดูเส้นทางกลับนะครับ จากจุดที่เป็นจุดจอดรถของอุทยาน100 ปีนะครับ ถนนบรรทัดทอง เมื่อเราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากที่จะ กลับไปยัง MRT สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เราจะมีเส้นทางในการปั่นอย่างไรนะครับ มาดูวิธีการในการปั่นนะครับ เราใช้เส้นทางในการปั่นแบบนี้ครับ จากจุดนี้นะครับ เราจะ หันรถกลับ ไปยัง ด้านหัวถนนบรรทัดทองนะครับ ที่รถเข้ามานะครับ เสร็จแล้ว นะครับเราก็ปั่น ไปตามไบเลนของอุทยาน ปั่นตามไบเลนนะครับ เส้นทางการปั่นอาจจะต้องระมัดระวังคนนิดนึงเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีคนเดินมากนะครับ เราก็พยายามปั่นช้าๆระมัดระวังรถที่ออกมาจากลานจอดรถด้วยนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะกลับ จากอุทยาน100 ปี ไปยัง MRT สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เราจะปั่นผ่าน ด้านหน้าของอุทยาน100 ปี แล้วก็ถัดจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็น M Park อ่านออกเสียงไม่ค่อยถูก I am นะฮะ M Park นะครับ ถึง M Park แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ขรุขระนิดนึง เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา มีสัญลักษณ์เขียนว่าทางจักรยาน แต่ต้องบอกนะครับว่าทางนี้ใช้ร่วมกับรถยนต์ ดังนั้น เวลาปั่นก็อย่าคิดว่าเป็นทางของฉันแต่เพียงฝ่ายเดียว ก็จะต้องระมัดระวังรถยนต์ด้วย นะครับ ความจริงเขาทำให้จักรยานนะแต่รถยนต์มาใช้ดังนั้นก็เราขี่ชิดซ้ายน่าจะปลอดภัยกว่าครับ รถยนต์มานะฮะจริงๆนะฮะเยอะเหมือนกัน ก็ระมัดระวังครับเพราะว่าคนที่มาทานอาหารที่แอมพาร์คเนี่ยนะ เขาก็จะมา ต้องใช้เส้นทางนี้ มาจอดด้านข้างบ้างมาจอด รถในพื้นที่ใกล้เคียงนี้บ้างนะครับ ครับ มาตัดกับ ถนน ด้านข้างแล้วนะครับ ให้สังเกตทางม้าลายครับ ที่อยู่หน้าแอมพาร์คนะครับทางม้าลายโดดเด่นเลย สีฟ้านะครับ รถขับมาก็เห็น เราเอาจักรยานลงนะครับแล้วก็ รอจังหวะครับถ้าไม่มีรถ นะครับถ้าไม่มีรถ เราก็จูงจักรยานครับ ข้ามทางม้าลายที่แอมพาร์ค อันนี้ปลอดภัยสุดๆนะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าไปในจุฬานะครับเข้าไปในจุฬา พื้นที่นี้นะครับจะอยู่ เรียกว่าประตูอะไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นประตูที่อยู่ตรงข้ามกับแอมพาร์คนะครับแล้วก็สามารถปั่นได้อย่างปลอดภัยด้านใน แต่ก็ต้องระมัดระวังรถยนต์เหมือนกันเพราะว่าในจุฬาบางครั้งก็มีคนมาใช้บริการ เราปั่นกันต่อตรงไปครับ การปั่นในจุฬานี่ก็จะร่มรื่นนะครับ บางจุดเนี่ยต้นไม้ เยอะแยะนะครับ ชนกันนะครับ เรียกว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ก็มีสวยงามร่มรื่น จุดนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่า เราจะไปทางขวามือนะ เราจะไปทางขวามือ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูรถให้ดีนะครับว่า จะมีรถมาหรือไม่นะครับ ถ้ามีรถเยอะ มารอที่ตรงทางม้าลายตรงนี้ นะครับ มารอที่ตรงทางม้าลายตรงนี้นะครับเป็นทางม้าลาย แล้วก็จูง จักรยานข้ามไปครับ เราก็จะเห็นไบเลนนะครับ ซึ่งความจริงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากประตูเข้ามาจะขี่ในไบเลนเลยก็ได้แต่ว่าเมื่อสักครู่ผมเห็นรถเขาจอดขวางอยู่ก็เลย มองไม่เห็นไบเลนนะครับ ไบเลนก็จะไปทางขวานะครับระวังรถทางซ้ายนิดนึงที่เขาตรงมาเราจะไปทางขวา เราจะผ่านสำนักงานวิทยาทรัพยากร เห็นไหมครับร่มรื่นมากเพราะอยู่ภายใต้เงาของต้นไม้เลยนะครับ มีไบเลนขี่ด้วยความปลอดภัยครับ ด้านหน้าเราจะเห็นอาคาร50 ปีสาธิตจุฬา จุดนี้ต้องระมัดระวังอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีรถมาทางซ้าย เราจะเลี้ยวไปทางขวาให้สัญญาณมือด้วยครับว่าเราจะเลี้ยวไปทางขวา นะครับระวังรถทางซ้ายนิดหนึ่งแล้วก็ระวังรถทางตรงที่มาด้านหลังเรานิดหนึ่ง ด้านซ้ายเราจะเห็นสนามกีฬาจุฬานะครับแต่ต้องทำให้สัญญาณมือว่าเราจะไปทางด้านซ้ายมือเราปั่นตามไบเลนไปเลยทางด้านซ้ายมือระวังรถทางตรงเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เรียกว่าสนามกีฬาจุฬาหรือสนามจุ๊บนะครับ ก็จะเห็นนะครับประตูทางเข้าสีชมพู ดูเป็นสัญลักษณ์ของจุฬาเขานะฮะ ด้านซ้ายก็เป็นโรงเรียนสาธิตจุฬานะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ไม่ต้องไปตามไบเลนให้ตรงไปครับ แต่ต้องระวังรถที่มา ด้านซ้ายด้วย จุดนี้เช่นเดียวกันครับ ตรงโค้งหัวมุมของสนามกีฬาจุฬาให้ตรงไป เราก็จะเห็นไบเลนอีกจุดหนึ่งที่มาต่อเนื่อง นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราเห็นแล้วครับ เอ๊ะเป็นสามย่านนี่นะ แต่ส่วนในของสามย่านเดี๋ยวไปดูกันยังไม่ใช่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เราก็จะ ต้องปั่นลัดเลาะไปนิดนึง ประตูนี้เป็นประตูทางออก นะฮะในบริเวณสาธิตโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยม นะครับเป็นประตูทางออกบริเวณโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมนะครับ เรา จูงจักรยานข้ามทางม้าลายครับ ด้านซ้ายนี่ทะลุถนนพญาไทนะ ฮะ ก็ข้างๆสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับ เราจูงจักรยานข้าม ตรงนี้เจปาร์คนะครับ ซึ่ง ถ้าเอารถมาก็ต้องเสียค่าบริการนะ ค่าเข้ามีค่าที่จอดรถชั่วโมงละ20 บาทจักรยานก็จูงเข้าไม่เป็นไรนะครับ อาจจะพลุกพล่านนิดนึง เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยคนก็จะมาทานข้าวกันเยอะ รถก็จะเยอะนะครับเราจะปั่นต่อครับ ด้านข้างนี้จะเป็นโจ๊กสามย่านนะฮะเช้าๆคนแน่นทีเดียว แล้วก็มีร้านติ่มซำหอเจี๊ยะ เราเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวจะลัดไป สามย่านมิตรทาวน์ให้ได้นะครับ น่าจะตึกข้างหน้านี่แหละ แต่เดี๋ยวต้องหาทาง ปั่นจนสุดถนนนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ เช้าๆอาหาร อร่อยเยอะแยะบริเวณนี้นะครับถ้าใครอยากจะขี่จักรยานมาเพื่อที่จะหาของกินอร่อยๆ จะเป็น โจ๊ก นะเป็นเกาเหลาเลือดหมู นะจะเป็นปลาท่องโกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีหลายอย่าง ถึงแยกตรงนี้แล้วเราระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับเราจะเลี้ยวไปทางขวาครับให้สัญญาณมือด้วย ให้สัญญาณมือด้วยครับ นะครับ สบายแล้วนะครับ ด้านขวามือมีร้านข้าวขาหมูจุฬานะครับเชลชวนชิม นะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ช่องจักรยาน ออกด้านซ้ายมือ ขึ้นฟุตบาทได้ครับ ถึงแล้วครับสามย่านมิตรทาวน์ เดี๋ยวเรา จะไปหาจุด ที่คืนจักรยานนะครับ ปั่นมาด้านหน้ารับแอร์เขานิดหนึ่งก็ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราเจอจุดคืนจักรยานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีทางลาด จะต้องยกจักรยานขึ้น อันนี้คือจุดจอดจักรยานของบริษัทเอกชนหลายบริษัทครับที่จะมาให้บริการ ในช่วงงานคาเฟ่เดย์ ทั้งบริษัทแอนนิวิลนะครับ บริษัท G-Co นี่คืออะไรเนี่ย นะฮะ บริษัท จีโคน่าจะเป็นยี่ห้อจักรยานหรือเปล่า นะฮะ มีอยู่หลายบริษัททีเดียวอันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะฮะส่วนจักรยานปั่นก็จะเป็นของ Anywheel ครับ เราก็มาถึง จุด ที่จะเป็นการเดินทางสาธารณะต่อไปนะครับก็คือจุดที่เป็น MRT ของสามย่านมิตรทาวน์ เส้นทางนี้นะครับเราใช้เวลาในการปั่นประมาณสัก ไม่เกิน15นาทีครับ นะก็น่าจะถึง อาจจะยาวกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ สะดวกครับสำหรับคนที่เดินทางโดย MRT มาครับ